อ่าครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาเสนอนะฮะ คลิปนะครับวิธีไล่ยุงหน้าฝนนะครับผมนะฮะ นะครับเราใส่ถ่านใส่ดินเข้าไปนะครับผมให้ ให้ให้ถ่านในเตาอ่ะนะครับผมไม่น้อยที่สุดแล้วเราก็เอา ใบหญ้านะครับใบหญ้าใบสาบเสือนะครับผม ถ้าใจดีไล่ยุงนะครับคือใบสาบเสือ นะครับเราเอาใบสาบเสือมาโปะให้มีควันแบบนี้ นะครับให้มีควันแบบนี้มันจะอยู่ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับยุงจะมาหัวค่ำนะครับผม ยุงจะเยอะช่วงหัวค่ำพอได้กลิ่นใบสับเสือได้กลิ่นควันแล้วมันจะไม่มาวิธีการนะครับผมเรามันจะมาสาธิตเห็นไหมครับ ครับ แบบนี้เลย อ่านะครับ วิธีการสาธิตนะครับผมกว่าถ่านไฟจะลุกไหม้นี่มันจะใช้เวลานานนะครับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราใช้ดิน กบถ่านเขาไว้นะครับผมแล้วเอาใบสับเสือโปะ อ่าดูนะครับ มองเห็นไหมครับ อาจจะมืดหน่อยนะฮะ มืดหน่อยนะครับนี่มันอยู่ที่มืดนะครับแบบนี้เราไปตั้งเป็นจุดๆอ่า ครับตรงนี้ก็ได้ครับมองเห็นไหมครับ นะครับอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราไป ที่มองเห็นคือเราตั้งนะครับตั้งไว้ให้ควันมันออกนะฮะ นี่คือวิธีการไล่ยุงแบบประหยัดแบบไม่ต้องใช้ต้นทุน นะครับผม จากหลอดไล่ยุงแล้วนะครับนี่ฮะหลอดไล่ยุงก็ไม่เพียงพอสำหรับหน้าฝนนะฮะเพราะยุงเยอะนี่ครับ ครับเราตั้งแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวควันจะไปทั่วโรงเรือนนะฮะ ใบสาบเสือนะครับใบสาบเสือหรือใบฝรั่งป่านะครับจะไล่ยุงได้ดีมากนะฮะ ที่ผมทำเฉพาะหน้าฝนนะครับนี่ฮะยุงจะเยอะแบบนี้ครับ นี่ครับควันก็จะขึ้นไปงี้นะครับ นะครับควันขึ้นไปคราวนี้ควันขึ้นไปแล้วกลิ่นควันไฟมันจะไป จับไปติดอยู่ พวกสังกะสีพวกไม้นะครับมันจะเหม็นกลิ่น แบบนี้นะครับเห็นไหมครับลอยขึ้นไปนะฮะ นะครับ อ่าครับไก่ก็จะนอนแบบนี้ นะครับคราวนี้เราก็ย้ายย้ายเป็นจุดๆอ่าครับย้ายเป็นจุดๆคราวนี้เราก็มาที่มืด อ่า ที่มืดนี่ฮะ ที่มืดนะครับเราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวควันไฟนะครับมันจะกระจายลมพัดไปทางไหนมันก็จะปลิวไปทางนั้นนะฮะแล้วคราวนี้ยุงจะไม่มารบกวน นะครับเฉพาะเตานี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงนี่ฮะเตานี้นะ นะครับเรากบไว้อย่างนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงถึงจะลุกเป็นไฟสองชั่วโมงนี่ก็คือช่วยไก่ได้เยอะ นะครับใบสับเสือนะครับบอกใบสับเสือใบฝรั่งป่านะครับผมใบ สดๆนะครับเราหักมาโปะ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 ไว้แล้วเอาดินโรยนะครับเพื่อให้ออกควันแบบนี้ ครับนี่เป็นเทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับผมนะครับ คือเราช่วยให้ไก่เรา พ้นภัยจากยุงได้เยอะนะครับนี่อันนี้สาธิตให้ดู เห็นไหมครับควันจะแบบนี้เลยเราจะเอาแต่ควันนะฮะจะเป็นหมอกควันแบบนี้เลย นะครับ อ่านี่ครับเราโปะเขาไว้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะฮะสองชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าไฟจะลุกขึ้น นี่ฮะ นะครับแบบนี้เราช่วยได้เยอะครับนะหลังจากหลอดไฟแล้วครับมันไม่เพียงพอจุดตรงไหนที่เราไม่เพียงพอเราก็ใช้แบบนี้ นะครับใช้ถ่าน และดินนะฮะเอาดิน พอไฟถ่านแดงเอาให้ดินกบใบสับเสือโปะด้านบน นะครับนี่ฮะควันจะจะเป็นแบบนี้ทั้งคืนนะครับผม รับทั้งคืนแน่นอนนะครับแบบนี้ถ้าถ่านยังมีอยู่เอาถ่านที่ ไฟไม่ค่อยไหม้ มาใส่เฉพาะเรากบดินไปแล้วมันก็ใช้เวลานานนะครับผมอย่างนี้นะครับสามชั่วโมง สามชั่วโมงกว่าไฟจะลุกแดงครับ พอดียุงก็จะมาหัวค่ำพอดีครับผมนะฮะยุงจะมาช่วงหัวค่ำนะครับดึกๆก็จะจางคราวนี้ก็ไก่ก็จะหลับสบายนะครับผมก็ยุงก็จะไม่มารบกวน แถมป้องกันโรคอ่า โรคอ่าตุ่มขึ้นหน้านะครับผมนะ ฝีดาษนะครับป้องกันโรคฝีดาษมาจากยุงพวกพาหะพวกนี้ นะครับก็แบบนี้ครับตามลักษณะนะครับไก่ก็จะนอนตามคอนแบบนี้ นี่ครับโรงเรือนเราก็จะนอนแบบนี้ไก่มันก็จะนอนสบาย นะครับผม อ่านะฮะควันมันก็จะปลิวไปตามลมไปเรื่อยๆนะครับ ฮะไก่ก็จะนอนแบบนี้เลย อ่านะครับก็จะอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ผมมากวนเขานี่จะนอนอย่างนี้ ครับก็จะนอนหลับแบบนี้นะครับไก่ นะครับ นี่วิธีง่ายๆนะครับผมวิธีง่ายๆวิธี ไล่ยุงแบบประหยัดนะครับแบบที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมายเลยใช้ถ่านอย่างเดียวแล้วก็ใบฝรั่งป่าถ้ามีนะครับมีข้างบ้านเราก็หักหักมาแต่ถ้ากรณีไม่มีใบฝรั่งป่าควันก็ช่วยได้ ควันก็ช่วยได้โดยการใช้ใบไม้สดๆมาโปะ มาโปะแบบนี้นะครับมาโปะอย่างนี้แล้วดินโรยอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยโปะแล้วดินโรยแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะทำให้ควันขึ้นนะฮะ ควันตลอดแล้วถ่านจะไม่ลุก นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ จะอยู่แบบนี้เห็นไหมครับ ถ่านยังไม่ลุกออกมาเลยเห็นไหมครับจะเป็นควันอย่างนี้ตลอดแล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้มันสามารถไล่ยุงได้นะครับหลายชั่วโมงสองสามชั่วโมงนู่นแล้วครับ กว่ามันจะลุกแดงนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ที่ปลอดภัยการไฟไหม้อย่างผมตั้งไว้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ปลิว ไก่มันก็จะนอนแบบนี้หลับสบายนะครับผมคลิปนี้สอสมเกียรติต้องสวัสดีครับ